อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวัน วันนี้วันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ มกราคม สองพันยี่สิบสอง เอ่ออันนี้อัดคลิปใหม่อีกรอบนะ ในวันนี้ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยน้องทักมาบอกว่าคลิปเนี่ยเสียงจากคลิปวิดีโอมันมันแทรกเข้ามาในไมค์นะครับ <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องมาอัปเดตใหม่มาอัพใหม่ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ แนะนำตัวกันก่อนนะครับสำหรับใครที่มาเจอช่องนี้ใหม่นะครับ มาดูคลิปวิดีโอนี้ครั้งแรก อยากเทรดได้แบบนี้ อยากวิเคราะห์ได้แบบนี้นะครับ ให้เข้าไปที่ช่อง แล้วไปที่วิดีโอสักสักคลิปหนึ่งแล้วกัน ไปที่คำอธิบายนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านล่างนะครับ ผมได้มีการจัดลำดับเนื้อหาวิธีการเรียนรู้ไว้แล้วไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น แปด คลิปเนื้อหาหลักนะครับ แล้วก็เป็น หก คลิปเป็นเนื้อหาที่จำเป็นต้องรู้ เพราะงั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยถ้าเรียนทั้งหมดนี้ครบแล้วนะครับ แล้วก็ดูคลิปวิดีโอข้อกราฟประจำวัน ประกอบไปด้วยเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าน่าจะน่าจะสามารถที่จะเทรดแล้วก็ทำกำไรได้แน่นอน โอเคเนาะที่ถัดมาสำหรับใครที่ต้องการสมัครรับบทวิเคราะห์ต่อวันนะครับ มีการสอนเพิ่มมีห้องแชทมีอ่ามี mentor คอยตรวจกราฟความถูกต้องต่างๆนะครับนะครับ ให้คิดให้คลิกที่คำว่าสมัคร ผมได้มีการแบ่งนะครับ หรือว่าจัดลำดับเนี่ยการ Subscribe ออกเป็นทั้งหมดเนี่ยสาเอ้ยสี่ระดับนะครับถ้าเป็นห้าสิบเนี่ยห้าสิบก็คือเหมือนกับว่าเราสนับสนุนการแบบชอบเนื้อหาเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วผมก็จะตอบแทนท่านด้วยด้วยแบบเป็นคลิปวิดีโอประจำสัปดาห์ แล้วก็มีกราฟให้ทุกวันจันทร์แค่นั้น ทีนี้ถัดมาถ้าเราอยากได้กราฟทุกวันล่ะทำยังไง ก็ขยับขึ้นมาครับเป็น สามร้อย บาทต่อเดือนนะสามร้อย บาทต่อเดือนก็จะมีคลิปบทวิเคราะห์ forex แล้วก็ cryptocurrency ให้ทุกเช้า ตื่นมาทุกเช้าคุณจะมีบทวิเคราะห์ที่ผมส่งให้อ่าถ้า เก้าร้อย บาทขึ้นไป จะมีคลิปบทวิเคราะห์ส่งให้ทุกเช้า แล้วก็มีห้องที่สามารถพูดคุยได้ แล้วก็มีคลิปวิดีโอสอนพิเศษด้วย เป็นยังไงอ่ามาดูอ่าอย่างเช่นอันนี้คือตัวอย่างบทวิเคราะห์นะครับ ที่ผมเราส่งกันทุกเช้านะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เนาะก็จะเห็นว่าอ่ะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้สามสิบอันนี้ซ้ำนะ ลบออกก่อนอ่ะก็จะเห็นว่าประมาณนี้ครับ จุดเข้าจุดออกมีครบนะครับ จุดตัดขาดทุนทุกอย่างครบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอ่ะที่เหลือนะครับก็คือให้ทุกท่านเรียนรู้ตามบทวิเคราะห์ไปด้วย เช่นทำไมภาพนี้มันเป็น bad pattern ถูกไหมครับทำไมผมถึงมองว่าตรงนี้เป็น bad ได้ทำไมต้องเอาโซนนี้ทำไมต้องตัดขาดทุนตรงนี้ทำไมถึงมี เอ บี เท่ากับ ซี ดี ตรงนี้ อย่างเงี้ยครับ ให้ทุกท่านดูคลิปวิดีโอที่ตัวใต้คำอธิบายวิดีโออ่ะก่อนหน้านี้ที่มันมี แปด เนื้อหาหลักอ่ะพอดูพวกนั้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถที่จะ แกะ ภาพเนี้ยแกะ pattern เนี้ยแกะเงื่อนไขในการเทรดนี้ได้อยู่แล้ว ถูกไหมครับอ่ะอย่างเช่นชุดเนี้ยดูครับ B พักประมาณสี่สิบแปดโดยประมาณเนาะ B พักสี่สิบแปดมันก็จะอยู่ในช่วงสามแปด ห้าสิบอ่า B พักสามแปด ห้าสิบ D จบเท่าไหร่ครับ อ่าสามพักสามแปด ห้าสิบเป็น pattern อะไร bat bat จบเท่าไหร่ แปดสิบแปดจุดหกเนี่ยก็ตรงเนี้ยเห็นไหมครับก็เป็นไปตามสอนทุกอย่าง นะครับ โอเคไหมอ่าอันนี้คือตัวอย่างวิธีการเรียนรู้ไปกับ บทวิเคราะห์นะครับไม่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 ใช่ซิกนะแบบ มาเจอแล้วเข้าตามอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ควรจะมีความรู้อยู่ อยู่บ้างนะครับ เพื่อที่จะจัดการกับออเดอร์ที่เราถืออยู่ นะครับอ่าอันนี้ก็ฝากไว้นะครับมันเป็นบทวิเคราะห์เฉยๆนะ มันไม่ใช่สัญญาณ นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมส่งมั่วนะอ่าก็ ผมส่งไปยังไงผมก็เทรดอย่างนั้นจริงๆนะครับอ่าถัดมาครับ ห้องพูดคุยก็จะประมาณนี้ นะครับ มีคุยกันทุกวันนะครับแล้วก็มีห้องสำหรับดาวน์โหลดเอกสาร ห้องรวมคลิปสอนพิเศษ นะครับอ่าอย่างเช่นเมื่อวานเราก็มีไลฟ์สดนะครับวิเคราะห์กราฟนะครับก็มี พี่แม็ก The Trader นะครับที่เทรดด้วย Elliott Wave นะครับเข้ามาแจมกับเราเนาะ นะครับเมื่อวานนะ เพราะงั้นเนี่ยสมาชิกตั้งแต่ห้าสิบจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ย มีคลิปนี้นะครับ มีคลิปนี้ให้ดูอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเก้าร้อยขึ้นไปเนี่ยจะเป็นไลฟ์สดซึ่งคุณสามารถที่จะเปิดไมค์ถามอ่ะพี่แม็กได้หรือถามผมได้ในระหว่างที่เราวิเคราะห์กราฟ โอเคนะอ่ะอันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกที่เป็นเก้าร้อยขึ้นไป นะครับใครสนใจก็อ่ะจัดมามาอยู่ด้วยกัน นะครับสุดท้ายครับ ก่อนที่เข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟก็ฝากช่องพี่แม็กหน่อย นะครับ The Trader พิมพ์เข้าไปเลย The Trader ทีนี้เนี่ยทีนี้เนี่ยใครที่กำลังหา แหล่งที่จะศึกษาเกี่ยวกับ Elliott Wave นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียนที่ไหนอ่าแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเขาเรียกว่า ไม่ค่อยจะมีสตางค์มากนักว่างั้นเถอะอ่าเพราะว่าช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีข้าวของก็แพงอยากแบบสักที่หนึ่งแล้วกันที่มันเรียนฟรีแล้วก็แบบ เรียนฟรีแล้วดีด้วยอย่างเงี้ยอ่ะผมก็แนะนำพี่แม็กละกัน นะครับวิธีการเข้าห้องเรียนรู้ของพี่แม็กก็ง่ายมากครับเข้าไปที่ Facebook ไปที่เพจนะครับก็คือ search คำว่า The Trader นะครับ เข้าไปแล้วทักแชททำตามเงื่อนไขให้เรียบร้อยนะครับซึ่งเงื่อนไขพี่แม็กไม่มีอะไรเลยครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็แคปส่งไปที่ ตัวเพจหรือว่า Line Official ของแอดมินเนี่ย นะครับพอทำทุกอย่างเสร็จแล้วผ่านเงื่อนไขเสร็จแล้วเขาก็จะดึงคุณเข้ากลุ่มนะครับมาดูตัวอย่างว่า พี่แม็กสอนอะไรบ้างนะครับ จากตัวอย่างนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้คือห้อง Discord ของพี่แม็กนะครับ อย่างเช่นนะครับตัวอ่าอะไรนะ Elliott Wave เนี่ยพี่แม็กสอนสอนไว้นะครับก็จะมีเรื่องของ Impulse Diagonal Zigzag เห็นไหมครับ Flat Triangle Combination ก็คือพวก ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย แล้วก็ Fibonacci อีกทั้งมีเนื้อหาอื่นๆเยอะด้วยนะครับอ่ะเรียนกันให้ตายไปข้างหนึ่งเลยเห็นไหมครับเยอะมากนะครับ อันนี้คือคุณต้องทำเงื่อนไข ให้ผ่านก่อนนะพอผ่านเสร็จแล้วเขาจะดึงเข้าห้องเนี้ย นะครับห้องเนี้ย คุณก็เรียนรู้ได้เลย นะครับเรียนรู้ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห้องที่ต่อ ไอ บี ถ้าสมมติว่าคุณต่อ ไอ บี ของ The Trader นะครับ คุณก็จะได้เข้าห้องนี้ด้วยนะครับ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องบทวิเคราะห์ Elliott Wave แบบ จ๋าเลยอะห้องนี้นะครับ มีการแยกไว้เรียบเรียบไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ พี วาย เห็นไหมครับ ก็จะมี J ทุกคู่ เห็นไหมครับ มี Elliott Wave มีบอกว่าชุดนี้เป็นสถานะขึ้นอะไรจะขึ้นหรือลงทุกอย่างครบครับ จะเอาอะไรอีกครับ <laughs> แค่นี้ผมว่าก็ ผมว่าเราเทรดไม่หมดหรอกจริงๆนะ เยอะมากครับ เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปติดตาม พี่แม็กได้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าสู่คลิปวิดีโอข้อกราฟของเราดีกว่า นะครับสำหรับตัวทองคำเนี่ยนะครับ เราเนี่ยนะครับพวกเราก็ถือกันมาที่สองราคาเนาะหนึ่งแปดสองสาม หนึ่งแปดสองหก นะครับเราถือกันมาที่สองราคานี้ ราคาก็ เมื่อเช้าเนาะก็ทิ้งลงไปแล้วก็ดีดขึ้นมานะครับทิ้งลงไปแล้วก็ดีดขึ้นมาทีนี้เนี่ย ก็จะมีคำถามแล้วว่าเออเราจะเก็บดีไหมหรือว่าเราจะถือต่อ นะครับเหมือนเดิมครับผมยังยืนยันคำเดิมคือสิ่งที่จะเอาผมออกจากตลาดได้หรือคู่นี้ได้คือ เอส แอล กับ ที พี เท่านั้นนะครับ แต่แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่มีของอ่าอยากเล่นบ้างทำอย่างไรนะครับ ถ้าเราเหลือบไปดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าชุดนี้เหมือนจะฟอร์มมา เป็น shark ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง ไม่ได้แฮะชุดนี้วิ่งลงมาพักไม่ถึงสามสิบแปดนะครับ แต่ว่าทุบลง อย่างนี้ครับ ถ้าเป็น shark จะต้องพักอย่างน้อยสามสิบแปดครับ อยู่ในช่วงนี้ถ้ามันจะเป็น shark นะ สีแดง พักถึงไหม ไม่ถึงครับถ้าพักไม่ถึงแบบนี้เราอาจจะ หันไปใช้เป็นห้าสิบ pattern ก็ได้ นะครับอาเช็คห้าสิบก่อน บี ซี X A B ศูนย์ X A X A extension นะห้าสิบมันจะมันจะต่างจากชาร์ตนิดหนึ่งคือห้าสิบมันจะเริ่มต้นที่ศูนย์ X นะครับ A B ชุดที่มันวิ่งขึ้นมานี่คือ C นะแล้วย่อลงมาตรงนี้คือ D อ่าอันนี้คือห้าสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมพูดผมจะผมจะพูดว่า เอ็กซ์ เอ extension แต่ถ้าเราแต่ถ้าภาพนี้มันเป็น shark มันตรงนี้มันจะเป็น A แทน โอเคไหมตรงนี้มันจะเป็น B ตรงนี้มันจะเป็น C นะครับมามันจะสลับกันหนึ่งตำแหน่งเพราะว่าถ้าห้าสิบมันจะมีศูนย์ขึ้นมาตรงนี้แต่ถ้าเป็น shark ตรงนี้จะเป็น X แทน นะไม่งงนะ โอเค ผมจะมองเป็นห้าสิบ pattern แทนเพราะงั้นเนี่ยห้าสิบ pattern นะชุดนี้ที่วิ่งขึ้นนะมีโอกาสขึ้นได้คือ นี่ครับกรอบสีส้มนี่ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ไม่มีของหรือไม่มีออเดอร์ หรือมีของอยู่แล้วอยากรู้ว่ากราฟจะขึ้นมาได้ถึงไหนนะครับคำตอบก็คือโซนสีส้มนี้ครับ ในกล่องนี้แหละนะครับ มีโอกาสขึ้นมานะครับ เช่นถ้าสมมติว่าชนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ เพราะว่ามันมี trend line ด้วย มีเส้นกดด้วย ชนปุ๊บเขาจะย่อมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ นะครับ แล้วมันจะเลือกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงต่อ โอเคนะ นี่คือ นี่คือเอกลักษณ์หรือว่าเป็นพฤติกรรมของ ของกราฟนะครับ เมื่อฟอร์ม ในรูปแบบของ ห้าสิบ pattern นะครับ คือ ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าลงมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมักจะขึ้นต่อแบบนี้ ซึ่งมันอาจจะฟอร์ม เป็นชุดแบบนี้ก็ได้ เป็น harmonic หนึ่งภาพแบบนี้ มีโอกาสเป็นไปได้ไหม มีนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นใครที่มีออเดอร์อยู่แล้วนะครับ ก็ถือต่อไปครับ ยังไม่โดน เอส แอล ก็ถือ อย่าไปกลัว นะครับ นะครับ ถ้าสมมุติว่ามัน sideway แล้วหลุด หลุดตัวเส้นกดนะ ก็อาจจะค่อยค่อยแบ่งตอนนั้นก็ได้ นะครับ หรือใครกลัวก็ปิดหมดก็ได้อะก็แล้วแต่ทุกท่านนะ อันนี้ผมก็ มันสอนกันยากอะ่ะนี่แหละ ผมบอกว่ายากสุดคือไม่ใช่หาจุดเข้านะ ยากสุดคือมีของแล้วทำยังไงเนี่ยไอเนี่ยยากยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นทองคำวันนี้มีโอกาสวิ่งขึ้นมาที่ประมาณกล่องสีแดงเนี่ย สีส้มสีแดงเนี่ย นะครับ แล้วก็จะย่อลงที่ครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วมันจะเลือกว่ามันจะขึ้นแบบนี้หรือมันจะลงไปเลย นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้เราสามารถเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้ครับ น่าเล่น นะครับ เพราะว่าถ้าเรามองมันก็เหมือนจะฟอร์มเป็น harmonic แบบนี้ได้ นะครับ แล้วก็ sell ใน ในชุดเนี้ยลงมาก็ได้สำหรับใครที่ตกรถไง คือไม่ได้ของที่ราคาสองอันเนี้ย นี่ก็เป็นโอกาสครับ ถ้ามันวิ่งแบบนี้นะ เหมือนเส้นสีแดงเนี่ย ก็น่าสนใจครับที่เราจะ sell ลงไปอีกรอบหนึ่ง โอเคไหมอ่า เป็น guideline ให้ไว้นะครับ ทุกท่านก็บริหารจัดการกันเอา แต่ที่แน่ครับ มันขึ้นมากล่องส้มแน่นอนนะ เพราะว่ามันคือ ห้าสิบ pattern แบบนี้ครับ มันจะลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะอ่าผ่านไปสำหรับตัวทองคำ มาดูคริปโต currency บ้างตัว บี ที ซี นะ bitcoin เนี่ยผมให้ไว้สองโซนแล้วกันนะครับ คือถ้าขึ้นมาที่โซนประมาณข้างบนเนี่ยหาจังหวะในการ sell ได้นะครับ ด้วยเงื่อนไขของ C point shark นะครับ ส่วนมาด้านล่างเนี่ย ก็ buy ได้ด้วยเงื่อนไขของ D point bat bat pattern นั่นเอง นะครับ ตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดง มีแค่นี้มีแค่นี้จริงๆนะครับ <laughs> เล่นไปตามที่เห็นนะครับ คือ คือแบบว่าอ่ะกราฟอาจจะขึ้นก็ได้ถูกไหมครับ แต่เราอาจจะเก็บไปแล้วอย่างเงี้ยครับ มันเราเป็น swing trade ไง อ่า เราเป็น swing trade เราเทรดได้ ทุกจุดทุกจังหวะอยู่แล้วนะครับ คือจังหวะที่กราฟขึ้น ถูกไหมครับ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย มันเป็นเทรนขึ้นนะ อย่าไป sell นะ มัน sell ได้ถูกไหม แต่เราต้องไป sell ในจุดที่มันจะเป็นลักษณะของการย่อของเทรนที่มันจะขึ้น อย่างเงี้ยเราก็รอดถูกไหม อ่า ว่ากันไป แต่แต่ทีนี้สมมุติว่า สมมุติว่าเรา sell แล้ว มันไม่ย่อมันขึ้นต่อ เป็นไงครับ อย่าไปซีเรียส เพราะว่าเราไม่สามารถคุมกราฟได้ถูกไหม เราคุมกราฟไม่ได้ เราจะคุมให้มันลงได้ไหมล่ะ ไม่ได้ แต่สิ่งที่เราคุมได้คืออะไรครับ คือเงินที่เราลงไป ความเสี่ยงที่เราจะลงใน setup นั้นๆเนี่ย เราเป็นคนคุมถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ อย่างเช่นชุดนี้ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นหรือลง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโซนบนเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่า แต่ที่แน่ครับเทคนิคมาผมก็แค่กด ผมให้กดเท่านั้น แค่กด เทคนิคมากด ถือให้ได้ระยะหนึ่งต่อสองขึ้นไป อย่างนี้ครับ ระบบเทรดเราก็จะรอดละ การเทรดของเราก็จะก็จะรอดละ อย่างน้อยๆนะครับ ถ้ามันลงมาหนึ่งต่อสองครับ ต้องเก็บให้ได้ อย่างเช่น สมมุติว่าผม sell ที่ราคานี้นะ ราคานี้เนาะ อ่า ผมควรจะเก็บให้ได้ก็ประมาณแถวเนี้ย sell ลงมาแล้วก็ควรจะเก็บให้ได้ประมาณเนี้ย ทุกท่านว่ามันมันมีโอกาสได้ไหมอะไรเงี้ย อืมหนึ่งต่อสองเนี่ย แถวแถวเนี้ย แล้วมันอาจจะขึ้นไปเลยได้ไหม ก็ได้ ใครจะไปรู้ หรืออาจจะลงไปเลยได้ไหม ก็ได้นะครับมันหน้างานมาอย่างนี้ผมก็จะเทรดอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตัว ADA บ้างนะครับ ADA เนี่ยราคาเนี่ยวิ่งเข้ามาใกล้จุดที่น่าสนใจแล้วครับ ที่เราจะ sell นะ ที่เราจะ sell นะครับ ฟอร์มขึ้นมาในรูปแบบของตัว bat pattern แล้วก็มี เอ บี เท่ากับ ซี ดี ด้วยนะครับ ส่วนตัวนะครับเทคนิคมาแบบนี้ผมก็จะเล่นหน้า sell นะครับ ไม่ว่าใครจะบอกว่ามันจะขึ้นก็ตามเนาะเทคนิคมันมาอย่างนี้เราก็กดไปตามหน้างานนั่นแหละ เราอาจจะเก็บไปแล้วก็ได้ ก่อนที่มันจะขึ้นถูกไหมทำไมผมจึง sell นะครับ ก็อันแรกๆ ก็เงื่อนไขง่ายครับ ไม่ไม่เยอะ อย่างเช่นผมเห็นราคามันทำ lower low เห็นไหมมันเบรกโครงสร้างก็คือมันเป็น downtrend อยู่ตอนนี้ มันขึ้นมาผมก็เลยมอง sell แค่นั้นเอง แล้วโซนด้านบนมันเป็นอะไรเอ่ย มันเป็น คิว เอ็ม ไหมอ่า มันเป็น คิว เอ็ม เพราะฉะนั้นนี่แหละคือคำตอบว่าทำไมถึง sell ตรงนี้ ไม่กลัวมันวิ่งขึ้นหรออะไรเงี้ยครับ กลัว ใครยังไม่กลัว แต่ความกลัวนั้นน่ะ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่เราแต่เราคุมมันได้คือเราอาจจะเล่นให้มันเบาลง นะครับ พอมันถูกทางค่อยเติมก็ได้ โอเคไหมอย่างเช่นคุณเทรดหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลัวจุดนี้จะเอาไม่อยู่เว้ยก็เทรดสัก ศูนย์จุดห้า และถ้ามันถูกทางนะครับ ก็ค่อยเอา ศูนย์จุดห้า ที่หักออกนั้นนะมาเติมก็ได้ให้มันครบเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบนี้อะว่ากันไป นะครับ อันนี้คือวิธีการจัดการนะครับ วิธีการที่จะ วางกลยุทธ์ในการเทรดอย่างไรนะครับ ยากที่สุดคือ มีของแล้วทำยังไง มีของแล้วเติมเติมได้ไหมอย่างเงี้ย ไม่ใช่หาจุดเข้านะครับ ผมเชื่อว่านักเรียนของผมทุกคนเนี่ยหาจุดเข้าได้ นะครับ แต่พอได้ของแล้วเนี่ยนะครับ ทุกคนจะมีอาการไม่เหมือนกัน บางคนก็ ตื่นเต้นครับ กราฟขยับแค่กระดิกเดียวนะครับ ตื่นเต้นมากมาย ถูกไหม ไอเราก็อ่ะมันก็เด้งมาในมือถือ ไอเราก็ตกใจตามอ่ะเปิดดูที่โอ้ยขยับแค่นี้เองเพราะคุณเอ้ยอะไรเงี้ย เข้าใจไหมอืม อย่างไรครับ ทุกคนจะมี reaction ไม่เหมือนกัน นะอ่าอันนี้ก็ไปฝึกกันนะครับ เป็นจิตวิทยาในการในการเทรดในการลงทุน อ่า Dogecoin เอาไว้ก่อนนะครับ ส่วน ETH เนี่ยมาทรงเดียวเลยกับ Bitcoin นะครับ ถ้าเราดูนะครับ ราคาเนี่ยมีการทำ high high แล้วเรียบร้อยตรงตรงนี้นะ นะครับ ด้านล่างนะครับ ผมก็เลยว่ามันเป็นเหมาะมากนะ ที่จะหาจังหวะในการที่จะ buy ตรงเนี้ยที่ราคาประมาณ สามศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ย ฟอร์มลงมาในรูปแบบของ Bat Pattern นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ว่าง ก็มาเสี่ยงด้วยกันได้ครับ หาจังหวะหาจังหวะในการ buy ที่ราคาประมาณ สามศูนย์ศูนย์ห้าจุดเก้าสาม ตัดขาดทุนเมื่อหลุดประมาณ สองพันเก้าร้อย โดยประมาณเนาะประมาณ สองพันเก้าร้อย อ่ะ คือถ้าหลุด สองพันเก้าร้อย คือ cut ทิ้งเลย นะครับ หรือถ้าเอาง่ายๆตามหน้างานก็คือเส้นสีแดงผมนั่นแหละ <laughs> ง่ายดี buy ที่ สามศูนย์ศูนย์ห้า ตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดงครับ ด้วยเงื่อนไขของตัว Bat Pattern นั่นเอง กาล่าครับ ตัวกาล่าเนี่ย เราเห็นว่าราคาเนี่ยทำ high high แล้วเรียบร้อย ถูกไหมตรงนี้นะ แล้วไม่พอครับ เหมือนจะเป็น three dive หรือเปล่า นะผมตี เส้น trend line ด้านล่างเนี่ย มันมีแล้ว หนึ่ง กับ สอง เนี่ย ขาดอีกขาดอีกอันที่ สาม ก้อน สาม แล้วก็มีมีการฟอร์มในรูปแบบของตัว reciprocal เอ บี เท่ากับ ซี ดี ด้วย ก็น่าสนใจที่ จะ buy ขึ้นไปนะครับ ขึ้นถึงไหนไม่รู้อะ แต่มันเป็นจุด buy ก็ buy ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาหาจุดปิดแล้วกัน ซึ่งจุดปิดมันไม่ยากหรอก แค่เราตีเส้น trend line มาแค่นี้ก็รู้แล้วต้องปิดตรงเนี้ย โอเคไหมอ่า กาล่านะ มานาไว้ก่อน แซนนะครับ หาจังหวะในการ buy ที่ราคาประมาณ สี่จุดสี่ห้า สี่จุดสามสาม โดยประมาณครับ ด้วยเงื่อนไขของตัว Bat Pattern ตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดง โอเคไหม เมื่อหลุดเส้นสีแดงก็ ก็ขาดแค่นั้นเอง <laughs> ไม่มีอะไรมากมาย นะ ชิบะเหมือนกันเลยทรงเดียวกันนะครับ ชิบะเราเห็นราคายกหายหายแล้ว นะครับ ถ้าราคาเนี่ยกลับลงมานะครับ แนะนำว่าหาจังหวะในการ buy นะครับ ที่ราคาประมาณ แถวๆนี้ ประมาณ โอ้โห อ่ะ ดูดูตามนี้แล้วกัน <laughs> โซนสีเทานี้แหละ นะครับ หน้า buy หน้า buy โซลูน่าครับ เหมือนกันมาทรงเดียวกันเลยราคาทำให้หาย เพราะงั้นเนี่ยบริหารจัดการดีๆนะ กราฟพวกเนี้ย ทรงเหมือนกันนะ คือถ้าพลาดนี่คือพลาดหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบ่งทุนออกมาดีๆนะครับ อย่าไป all in ทั้งหมดทุกคู่นะ ให้แบ่ง นะครับ แบ่งก้อนเงินออกมากระจายความเสี่ยงให้ดี นะครับประมาณนี้ ตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดงนะครับ โซลูน่านะ XRP เหมือนกันเหมือนกันอีกแล้วนะครับ ราคานะครับ ผมเห็นว่าราคามันทำ high high นะครับ แล้วชุดนี้เราสามารถวัดเป็นตัว bat pattern ได้ด้วย เพราะนั้นเนี่ยจุดนี้น่าสนใจครับ โซนสีเทาด้านล่าง หาจังหวะในการ buy ครับ ที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองสาม นะครับ ตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดง นั่นเอง BNB บ้างนะครับ BNB เนี่ยยัง run อยู่นะครับ ยัง run อยู่ ตัวภาพนี้ครับ สีน้ำเงินนะครับ bat pattern เนี่ยเราได้ของมาที่ประมาณ ที่ราคาประมาณ สี่หนึ่งเจ็ดจุดสอง นะครับ ก็ยังถืออยู่ นะครับ แล้วเราก็เลื่อนจุดที่เราจะเก็บทั้งหมดมาไว้ที่ low ของตรงเนี้ย low ตรงเนี้ย นะครับ ถ้าราคายังไม่หลุดเส้นสีแดงตรงนี้นะ ผมก็ยังถือต่อไปครับ ถือต่อไป มันอาจจะ sideway ออกข้างก็ได้ ใครจะไปรู้ แล้วขึ้นต่อ อ่า ประมาณนี้ เพราะเนี่ยผมก็เลยเลื่อนตัว อ่า ตัวที่เราจะ mark ว่าเราจะปิดหมดเนี่ย ปิดกำไรทั้งหมดเนี่ยมาไว้ที่ประมาณราคาประมาณ สี่หกห้า นะครับ ถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือว่า ถ้าราคาปิดต่ำกว่า สี่หกห้าปุ๊บ ผมก็จะเก็บหมดเลย โอเคไหม เพราะว่า Dow Theory มันเสีย นะครับ Dow Theory มันเสีย มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหม อ่า Algorand Alpha เดี๋ยวก่อน โอเค อันนี้อะไรอะตอมอ่าอะตอมก็ตามแผนเนาะ โอเค หมดหรือยัง หมดแล้วมั้ง เหลือไว้ เหลือไว้ให้สมาชิกผมบ้างครับ เหลือไว้สมาชิกผมบ้าง โอเค เรามาดูครับกันดีกว่านะครับ ตัวเหรียญตัว Bitkub เนี่ยนะครับ หลังจากที่ราคามันยืน สี่ร้อย ได้ใช่ไหมอ่า มันยืนเหนือ สี่ร้อย ได้ปุ๊บ มันก็ออกข้างมาเลย มันก็ไม่ไปไหน ทีนี้ทีนี้นะครับ ทีนี้นะ ใครที่ยังไม่มีของเลย ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ แนะนำนะครับ เดี๋ยวรอให้ราคาเนี่ยมันลงมาที่ประมาณสัก สามสองห้า สามศูนย์สาม เนี่ยนะครับ ค่อยหาจังหวะในการซื้อนะ เพราะว่าราคาพวกนี้มันจะเป็น D point ของ alternate bat มี trend line วิ่งผ่าน มี คิว เอ็ม อย่างเงี้ยครับ มี Fibonacci retracement ที่ระดับประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่ง key level สำคัญเนี่ยมันมากองที่แบบ โซนนี้หมดเลยอะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้รอราคาเนี้ย ค่อยเข้าดีกว่านะครับ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยอย่าเพิ่งไปเข้าเลยครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันดึงลง เสียเวลา มาเข้าแถวเนี้ยอย่างเงี้ยดีกว่านะครับ คือทยอยเข้าแถวแถวเนี้ย ดีกว่า นะครับ อย่างน้อยๆก็เดี๋ยวดูก่อน อย่างน้อยๆก็ประมาณ เดี๋ยว เนี่ยสามหกศูนย์อย่างเงี้ยครับ เริ่มทยอยเข้าได้ละ โอเคไหมอ่าเริ่มทยอยเข้าได้ละ ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรเยอะครับ <laughs> เพราะว่ากราฟมันทรงเดียวกันนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้วิ่งไปไหนไกลมาก นะครับ เอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะแฮปปี้กับการแชร์มุมมองนะครับ แชร์ความรู้ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ